ร้านขายรถกันบ้างนะครับ ทุกคนโอ้โห i8 นะครับ i8 นะครับ แต่ละคันโคตรแจ่ม โอ้โห GTR ก็มา ขอกราบสวัสดีชาว GTA SAN ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นนะครับ ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับ ใครที่นะครับเบื่อเซิร์ฟ mod แล้วนะครับ อยากเล่นเซิร์ฟธรรมดาบ้างนะครับ ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ครับชื่อเซิร์ฟว่า Event Cloud City Roleplay นะครับสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามาจะได้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ทุกคนโอเคนะครับ ให้ทุกคนนะครับมารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือ PC นะครับผมมือถือเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกเวอร์ชันทุก Android เลยนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วก็ใต้ล่างคอมเมนต์ละกันนะครับผมก็เข้ามาเล่นกันเยอะนะครับสอนดาวน์โหลดก็มีแล้วนะครับ ทุกคนโอเคนะครับรับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้ไปเลยนะครับของขวัญที่เราจะได้นะครับจะเป็นเงิน 1,000 พิซซ่า 5 น้ำเปล่า 5 มือถือฟรี 1 เครื่องเลยนะครับ ทุกคนโอ้ย ของแจกค่อนข้างเยอะนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้ามาที่กระเป๋านะครับ กดไว้เข้ามานะครับ มาที่กระเป๋าเก็บของนะครับ ทุกคนนี้ นะครับ กระเป๋าจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ จะมีแบบใหม่แล้วก็แบบเก่านะครับ แบบใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่ใครชอบแบบใหม่ก็อันนี้ก็ได้นะครับ เป็นกระเป๋าเหมือนเห็นเทคดาวเลยนะครับนี่ อันนี้แบบเดิมนะครับ แต่ผมชอบแบบเดิมมากกว่านะครับ มันง่ายดีนะครับ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราดูโทรศัพท์มือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยปะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นปะ โอเคนะครับ สามารถใช้งานได้ครับที่ธนาคารได้นะครับ ว่าเงินยอดเงินเราเหลือเท่าไหร่นะครับ ทุกคนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้ากระเป๋ามาอีกทีนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นกระเป๋ารูปแบบใหม่นะครับนี่สามารถกินอาหารได้นะครับ ผมงับงับงับนะ โอเคนะครับผม ก็จะมีของ donate ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะ donate นะครับก็สามารถมา donate ได้จะมีกาชานะครับ ทุกคนนี่ลำโพงติดหลังเป็นแฟชั่นนะครับ ทุกคน VIP ก็มีนะครับ ทุกคนนะก็สามารถเติมเข้ามาได้นะครับ ร้านค้านี้นะครับ ก็จะเป็นร้านค้า skin นั่นเองนี่ ก็สามารถเลือก skin ได้โอ้โห skin โคตรเฟี้ยว นี่ทุกคนดูดิ skin โคตรเท่อะเนี่ยโอ้โห แต่ละ skin โคตรสวยนะครับ ทุกคนดูดิ นี่ โห skin เหมือน FiveM เลยนะครับ ทุกคนเห็นปะ ดูดิ แต่ละ skin เหมือน FiveM เลยโอ้ ดูสูตรดิ เฮ้ยผมชอบตัวนี้เท่ดีว่ะ โอ้โหดูดิ เฮ้ยมีมนุษย์ต่างดาวด้วย <laughs> โคตรเท่อะ นี่ดูสาย skin เขาเท่ เท่มากทุกคนดูดิ แต่ละชุดเท่จัดอะดูดิโหเขาเฟี้ยวใส่รองเท้าแวนด้วยอะไรนี่ อันนี้ก็เป็นมนุษย์ต่างดาวนะ นี่มนุษย์ต่างดาวนะครับแล้วก็เลือกไปนะครับ โอเคตกลงไป <laughs> จะไปนอกโลกแล้วน้องๆ <laughs> จะขึ้นไปนอกโลกแล้วทุกคน นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูตรงนี้กันบ้างนะครับอันนี้ร้าน skin ไปแล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นร้านค้านะครับเนี่ยเราก็สามารถซื้ออาหารซื้ออุปกรณ์ทำงานนะครับอย่าตกปลาเบ็ดตกปลาได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ซื้อไปนะครับผม มีบัตรประกันอาวุธด้วยนะครับแล้วก็เลื่อยนะครับทุกคนซื้อไปเลย นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิกรถกันนะครับน้องๆรถนะครับทุกคนเราก็กดเรียกรถได้เลยนะครับรถนี้จะเป็นรถแจกนะครับ รถแจกฟรีนะครับทุกคนให้กับผู้เล่นใหม่ทุกคนเลยนะสามารถนำไปทำงานได้ จะเป็นอีป๊อปนั่นเองนะครับทุกคนนี่ อีป๊อปอีป๊อปใส่แง้นๆนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับใครอยากจะไปทำงานก็สามารถทับ GPS ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่งานอาชีพถูกกฎหมายนะครับ เก็บหอยตกปลานะครับเก็บแตงโมเก็บฟักทองนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปงานอาชีพเก็บแตงโมก่อนเลยละกันนะครับทุกคนนะไปกันเลย ก็ถึงงานอาชีพเก็บแตงโมแล้วนะครับทุกคนแตงโมนะครับมันจะมีจำนวนอยู่50นะครับให้ทุกคนนะครับกด N เก็บแตงโมไปเลยนี่จะเขียนว่ารอแป๊บนะครับทำการเก็บแตงโมอยู่นี่แล้วก็กดเก็บไปนะครับเก็บที่เดิมก็ได้นะครับทุกคน แต่ว่าแตงโมมีจำนวนจำกัดนะครับทุกคนนะมี50นะครับโอเคสามารถเก็บได้ ทุกจุดเลยนะตรงนี้ก็เก็บได้เช่นกันนะครับทุกคนงานอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นงานอาชีพเก็บฟักทองนะครับเนี่ยเราก็กดเก็บฟักทองไปเลย นะครับง่ายๆนะครับไม่ยากเลยนะครับผมสำหรับงานอาชีพเก็บฟักทองนะครับ นี่ กดเก็บไปเลย นี่นะครับ เราได้ฟักทองมาแล้วนะครับนี้นะครับก็จะเป็นอาชีพขุดเหมืองนะครับทุกคนเนี่ยเราก็กด
อาชีพน้อง
N ขุดเหมืองไปได้เลยนะครับนี่ทำง่ายๆไม่ยากเลย ทุบหินไปเลย นี่นะโอเคนะครับเราก็ ไม่ได้อะไรเลยนะครับตอนนี้เพราะว่ากระเป๋าเราเต็มนะครับผมก็สำหรับใครจะมาขุดก็มาได้นะครับเป็นงานที่อาชีพเนี้ยได้เงินเยอะแล้วนะครับทุกคนผมบอกเลยนะครับเป็นงานอาชีพได้เงินเยอะนะครับเราก็สามารถนำแร่เนี่ยไปขับอาวุธได้ด้วยนะครับ สำหรับงานอาชีพนี้นะครับ ก็จะเป็นอาชีพตกปลานะครับ ผมเนี่ยผมนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ ทุกคนนะ ตกปลานะครับ ทุกคนนี่ก็ตกปลาไปเลย นึกถึงอากาศแบบบรรยากาศเก่าๆนะครับ แบบว่างานอาชีพตกปลานะครับ ยืนตกตรงนี้นะครับ ผมโอ้โหหลายปีแล้วนะครับ ทุกคนนะไม่ได้มายืนตกปลาตรงนี้นะครับ ทุกคนนะไม่ค่อยจะได้มารีวิวเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ปลานะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเบลแล้วนะครับ
เอามาแล้วนะ
ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดสร้างอาวุธนะครับ ทุกคนเราก็เข้ามาดูนะครับ มีอาวุธอะไรบ้าง ไม้เบสคาตานะสนับมือไม้กอล์ฟไม้เท้านะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะ craft ได้นะครับ ของก็ตามนี้เลยนะครับ ปูน50ถุงทองเหล็กนะครับ ใช้เท่าไหร่ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ โอกาสสำเร็จ 50% นะครับคาตานะ นะครับ ผมก็มาดูได้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นระบบนอนเตียงนะครับ
ระบบ
ทุกคนแล้วก็กด N นอนเตียงไปได้เลยนี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด N นอนเตียงไปเลย แล้วก็รอมันก่อนนะครับ โอเคนะครับ นอนเตียงต่อครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 1,000 นะครับผม นะครับ เวลาเราเลือดเหลือน้อยนะครับ เราก็มานอนเตียงได้นะครับ ทุกคนเอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านขายรถกันบ้างนะครับ ทุกคนโอ้โห i8 นะครับ i8 นะครับ แต่ละคันโคตรแจ่ม โอ้โห GTR ก็มา แต่ละคัน มีแท็กไหมเนี่ย S1000 ก็มา โอ้โหทุกคนโอ้โห เชฟก็มานะครับ ทุกคน แต่ละคันแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆคือใครอยากได้คันไหนก็สามารถซื้อได้นะครับ ทุกคนนี่ตามนี้เลยนะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเล่นได้นะครับเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟ
ครับผม
Event Town นะครับผมก็ของแจกเยอะแยะมากมายนะครับใครอยากจะสอบหมอ อยากจะเป็นตำรวจอยากเป็นช่างก็สามารถติดต่อแอดมินมาได้นะครับผมนี่นะครับผมก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับคนนะ นี่โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ๊งๆให้ช่อง Nano X2 ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนบ๊ายบายปูนปูน
Audio Jungle.